สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้พบกันยามบ่ายๆเที่ยงๆเลยนะคะ พามาชมบอนสีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาไปชมบอนสีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วหนูฝากกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนจดชื่อสายพันธุ์นะคะ หรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ แคปรูปไว้โทรมาหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ ใครจดไม่ทันสามารถ จดด้านบนได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นตัวแดงๆไว้ให้นะคะสำหรับเบอร์โทรนะคะ ก็มีโทรมาได้ตลอด หรือว่าใครสนใจแบบโอนปลายทางนะคะ ส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ใครสนใจก็ จดชื่อได้เลยนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาชมแม่พันธุ์ก่อน แล้วก็จะพาไปชมต้นลูกด้วยนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ นี่อันนี้บอนเก่าที่ไม่ทราบชื่อนะคะ สีเขาจะออกขาวๆแบบนี้ค่ะพามาชมนะคะ หน้าตาจะคล้ายๆหงเหินหงสุวรรณนะคะ แต่ตัวนี้เขาจะมีลักษณะทรงใบที่ยาวกว่านะคะ ใครสนใจอันนี้จะมีแบ่งต้นลูกห้าสิบบาทนะคะ สวยมาก แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมเรืองพระนารายณ์นะคะ เรืองพระนารายณ์นี่ค่ะ ถ้ากัดเต็มฟอร์มจะเป็นแบบนี้นะคะ เรืองพระนารายณ์สวยมากที่หนูบอกว่ากัดพื้นชมพูนะคะ ตอนนี้มีแบ่งสองอ่าสองราคานะคะ ก็จะเป็นแปดสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนไซส์ใหญ่ตอนนี้หมดนะคะ จะมีแต่ไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ ใครเอาไปเลี้ยงก็ตอนเด็กๆจะเขียวก่อนนะคะ แล้วก็จะค่อยๆกัดสีมาเนี่ยค่ะ ดูอย่างใบล่างๆของเขานะคะนี่โตกัดสวยมากนะคะ เรืองพระนารายณ์นี่เป็นไม้น่าเก็บอีกชนิดหนึ่งใบแข็งนะคะ แล้วก็มันเหมือนเป็นลายไทยลวดลายโค้งด้วยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นสบายนางฟ้านะคะ สบายนางฟ้าพามาชมบ่อยมากนะคะ สบายนางฟ้าตอนนี้ยังเล็กนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมส่งเมื่อไรจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะคะสำหรับสบายนางฟ้าต้นลูกกำลังโตนะคะ รออีกนิดนึงนะคะ ฝนตกค่ะน้ำขังอีกแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็สวยค่ะ บันดาลทรัพย์นะคะ บันดาลทรัพย์ อันนี้จะมีแบ่งต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับบันดาลทรัพย์จะเป็นไม้ใบแข็งนะคะ ไม้กระดูกนะคะ ตัวนี้เส้นใบจะชัดค่ะ เวลาโตขึ้นนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพรมฤาษีนะคะ พรมฤาษีตอนนี้ไซส์สี่นิ้วจะอยู่ที่หกสิบบาทเท่านั้นนะคะ พรมฤาษีเขาจะก้านออกสีแดงนะคะ ตัวนี้ชัดเจนกับมะขวานนะคะ ถ้ามะขวานเนี่ยก้านมันจะออกสีดำๆหม่นๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ หลากหลายสายพันธุ์อันนี้กวนอิมนะคะ ดูจากก้านแล้วก็ทรงใบนะคะสำหรับกวนอิมเนี่ยก้านหนูจะรอบชอบเรียกว่าก้านเขียวนะคะ กวนอิม ก็ตอนนี้มีแบ่งสี่สิบบาทนะคะ นู่นถ้าเป็นปีกนางฟ้าจะเป็นกอด้านในนู่นนะคะ ก้านจะออกเข้มๆดำๆนะคะ อันนี้กัญญาวัชระนะคะ ป้ายชมพู สวยมากเลย นี่อันนี้ปีกกินนารีหนูปล่อยให้ลงหัวนะคะตัวนี้พอเขาจะผ่าก็เลยโทรมไปนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ได้หล่อน้ำถ้าไม่ได้หล่อน้ำเดี๋ยวเขาก็จะทิ้งใบนะคะแล้วก็ยุบลงหัวนะคะ ค่ะนี่สวยมากนะคะเป็นต้นแม่ของก้าวทับนะคะก้าวทับเนี่ยจะเป็นไม้ป้ายนะคะพื้นจะออกเขียวป้ายขาวนะคะแต่เวลาโตขึ้นเขาก็จะมีกัดส้มๆแดงๆได้แล้วแต่ใบนะคะนี่ นะคะอันนี้แม่พันธุ์เขาค่ะตอนเด็กๆจะออกเขียวๆเดี๋ยวหนูเอาต้นตอนเด็กให้ชมนะคะว่าจะเป็นแบบไหนแต่ว่าลวดลายเนี่ยแล้วจะแล้วแต่ใบนะคะพวกไม้ด่างไม้ป้ายบางใบก็ด่างเยอะบางใบก็ด่างน้อยนะคะ อันนี้จะเป็นนางเกาสุริยานะคะนางเกาสุริยาสวยมากอันนี้เป็นไม้เก่าที่กัดชมพูนะคะ นี่ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นอ่าเพชรสีนินนะคะเพชรสีนิน อ่าอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้อันนี้เป็นไม้เมล็ดเลยนะคะยังไม่เคยได้ผ่าเลยนะคะถ้าใครจำได้ตัวนี้จะเป็นฝักที่ใบผิวๆนะคะ นี่อันนี้มนเทียนทองนะคะมนเทียนทองก็ตอนนี้มีแบ่งอยู่นะคะจะอยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทพื้นเขาจะกัดออกส้มๆแบบนี้นะคะส้มๆแดงๆตอนเด็กพื้นจะออกเขียวๆนะคะเนี่ยค่ะเป็นเขียวอ่อนๆแบบนี้ นี่เดินมาเจอแล้วค่ะต้นแม่ของลูกไม้ผสมมิตรไมตรีนะคะสวยมากเขาจะกัดอ่าออกแดงๆชมพูชมพูเข้มๆนะคะนี่ใครสนใจไม้ตัวนี้นะคะเดี๋ยวหนูรวบใบให้ดูนี่เวลาโตนะคะพุ่มสวยเดี๋ยวพาไปชมลูกอีกทีหนึ่งนะคะต้นลูกนะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วผ่ามาจากแม่นี้แหละนะคะอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมค่ะ นี่มุมนี้สวยมากเลยอันนั้นจะเป็นเจ้าจอมนะคะไม้เก่าโทนเข้มค่ะเม็ดจะออกชมพูนะคะพื้นจะออกไปทางเขาเรียกอะไรนะน้ำตาลเข้มอะค่ะจนเกือบดำเลย นี่นะคะ นี่อันนี้พระนครนะคะพระนคร นี่ อันนี้จะเป็นแสงกัลปพฤกษ์นะคะแสงกัลปพฤกษ์ สีสวยนะคะตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นแตงโมนะคะแตงโมสวยมากแตงโมคือเวลาโตขึ้นเนี่ยเขาจะเหมือนเปลือกบางอะค่ะเขาจะเขียวน้อยเลยนะคะอยู่ขอบๆแต่ตอนเด็กก็จะเป็นแบบใบล่างเนี่ยค่ะแดงก็จะยังไม่เยอะแบบนี้นะคะ แตงโมนะคะตอนนี้ลูกน่าจะหมดนะคะแวะพามาชมต้นแม่ค่ะกำลังสวยเลย อีกไม่นานน่าจะมีมาแบ่งนะคะตัวนี้ นี่อันนี้ลูกไม้ผสมพรพะล่วงอีกต้นหนึ่งอันนี้ อ่าเพิ่งฟื้นตัวนะคะเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนดินให้เขาเนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้หูช้างนะคะ หูช้างด่างเหลือง เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ หยดเลือดนางพิมพ์ไม้เก่านะคะนี่ใบเขาจะมีความกว้างนะคะ หัวใบเนี่ยกว้างมาก แล้วก็เหมือนเป็นหูกระต่ายนะคะสำหรับหยดเลือดนางพิมพ์ตอนนี้มีไม้หัวแบ่งนะคะ หัวละห้าสิบบาทนะคะสำหรับตัวนี้เอาไปผ่าได้เอาไปทำกอได้นะคะพญาพันวังนะคะพญาพันวังนี่ค่ะ เวลาโตเต็มที่นะคะ นี่ค่ะ ม่านนางพิมพ์นะคะ ก็จะมีต้นสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะคะสำหรับม่านนางพิมพ์นะคะ สวยมากเขาจะเป็นไม้กัดสีนะคะ กัดชมพูนะคะ ไซส์ที่หนูส่งก็จะเริ่มกัดมาบ้างนิดหน่อยแล้วนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาเริ่มจากใบเขียวเลยนะคะ นี่ค่ะไม้พ่อเขามีหลากหลายเลยนะคะ อันนี้เขาน่าจะเตรียมไปผ่านะคะ พวกนายเมืองนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่า มีชื่อว่ากูเปรันนะคะ ยักษ์กูเปรันนั่นเองอันนุนใบเบ้อเร่อเลยนะคะ นั่นคือศิลาเพชรนะคะศิลาเพชร ใบใหญ่มากนะคะ หนูจะเอื้อมมาให้ดูนะคะ นี่ ศิลาเพชรนะคะ อันนี้จะเป็นเขาไม้แก้วนะคะ เขาไม้แก้ว ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ใบจะหยักๆค่ะสำหรับเขาไม้แก้ว เดี๋ยวพาไปชมสี่นิ้วนะคะเผื่อมีท่านใดสนใจนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นขุนสุภานะคะ ไม้เก่านะคะ ขุนสุภายิ่งโตยิ่งใบแข็งนะคะ ตอนเด็กอาจจะใบอ่อนหน่อย แต่ว่าพอแก่ตัวนะคะ การแข็งใบแข็งนะคะ นี่ค่ะอันนี้ทองประกายแสดนะคะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทองประกายแสดที่จะกัดส้มๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเริ่มกัดมาบ้างแล้วค่ะ อันนี้ลูกไม้ผสมมิตรไมตรีนะคะ กัดตามแม่เขามาเลยนะคะ ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ตัวนี้สวยมากอ่านี้หนูอัปเดตหนุมานหาวให้นะคะ พี่ๆสวยมากเลยอ่าตอนเด็กนะคะยังไม่ต้องตกใจตอนเด็กพื้นจะขาวมาก่อนนะคะอ่าตรงเขาเรียกอะไรนะพื้นใบนะคะ จะกัดจุดตอนโตนะคะ จุดแดงๆอย่างต้นแม่ที่หนูให้ชมนะคะนี่ตอนนี้หนูมีไซส์นี้แบ่งค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะหนุมานหาวค่ะอ่าเพชรเจ็ดสีนะคะ ใครชื่นชอบแบบด่างไม่เยอะนะคะ ข้อดีของด่างแบบนี้คือจะโตเร็วนะคะ เพราะว่าเขียวมันเยอะนะคะนี่มีด่างนิดหน่อย อันนี้จะขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาท ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ เดี๋ยวเม็ดแดงเขาก็จะขึ้นนะคะ เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้แดงเงามาเลยนะคะ ค่อนข้างถ่ายรูปยากนิดนึงมันจะเงานะคะ อันนี้คือสุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิจะอยู่ที่ราคาต้นละห้าสิบบาท สุวรรณภูมิเป็นไม้เก่านะคะ พื้นใบจะแดงเงาเลย นี่สายสี่นิ้วลากทะลุลากเดินดีหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เรืองพระนารายณ์นะคะ เรืองพระนารายณ์เขาจะเป็นนี่ค่ะ ตอนเด็กที่หนูบอกเขียวก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเม็ดเป็นไม้กัดสีนะคะ ขออยู่ที่ราคา อ่าอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทแล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งแปดสิบบาทนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะตัวนี้มีสองไซส์ให้เลือกค่ะอันนี้พระรามนะคะพระรามอันนี้จะเป็นไม้ผ่านะคะไซส์กระถางสี่นิ้วขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะสวยมากพระรามตัวนี้ก็จะมีเม็ดนะคะเดี๋ยวเม็ดเขาก็จะขึ้นเม็ดจุดขาวๆค่ะสวยใบยาวต่อไปนะคะม่วงมหาการนะคะม่วงมหาการอันนี้จะเป็นไม้กระถางสี่นิ้วม่วงมหาการจะออกพื้นเข้มๆแล้วก็กัดเม็ดชมพูนะคะขออยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะคะม่วงมหาการไก่เจ้าเล่ห์นะคะไก่เจ้าเล่ห์ไซส์นี้จะอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะคะไก่เจ้าเล่ห์นี่ค่ะหน้าเริ่มกัดมาแล้วนะคะอันนี้ใบกลมกันบ้างค่ะนำโชคนะคะนำโชคอันนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะนำโชคค่ะ นี่เท้ามหาพลไซส์สี่นิ้วก็เริ่มออกแล้วนะคะป้ายสวยขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเท้ามหาพลนี่ค่ะอันนี้เป็นไม้ผ่าหัวนะคะสวยมากเลยเนี่ยค่ะไซส์ของสบายนางฟ้านะคะจะเป็นไซส์นี้อยู่เลยนะคะแต่รากเดินดีหมดแล้วค่ะถ้าใครรับนะคะหนูแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสบายนางฟ้าไซส์นี้เผื่อใครอยากได้ไปเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆนะคะมีพี่ๆถามกันมาก็เลยมาอัปเดตให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นยักษ์ตีเมฆนะคะไซส์สี่นิ้วไซส์เล็กเหมือนกันนะคะนี่ใครสนใจนะคะเม็ดเริ่มขึ้นเริ่มกัดลายนะคะเอาไปชมทีละใบได้เลยเพราะว่ากัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะใครสนใจตีเมฆไซส์นี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะเลิศมงคลนะคะแดงมากเลยอันนี้เป็นไม้ฟอร์มพุ่มค่ะขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะเลิศมงคล นี่นะคะชื่อก็ดีสีก็แดงนะคะตัวเนี้ยไซส์เล็กนะคะสี่นิ้วแต่ป้ายสวยมากเลยใครสนใจอยากได้ไปเลี้ยงนะคะอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะป้ายแจ่มๆเลยนะคะเป็นฟอร์มสี่นิ้วนะคะ อันนี้ไก่ทองนะคะไก่ทองนี่เริ่มสีมาแล้วด้วยนะคะไก่ทองจะอยู่ที่ราคาสี่สิบบาทนะคะฟอร์มกระถางสี่นิ้วนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นนางมัสซีนะคะฟอร์มสี่นิ้วตอนนี้มีแบ่งแล้วนะคะใครสนใจนะคะขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะนางมัสซีค่ะหน้าเริ่มกัดมาแล้วนะคะต่อไปจะเป็นนายทองเหม็นนะคะตับวีรชนค่ะนายทองเหม็นใครสนใจนะคะขออยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะนายทองเหม็นค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้เปิดนะคะใครสนใจนะคะเปิดสวยเลยอันนี้ขอสี่สิบบาทนะคะลูกไม้เปิดนี่ค่ะ นี่สองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขงหน้าแจ่มๆเลยอันนี้อยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับสองฝั่งโขงไซส์สี่นิ้วล้นๆเลยอันนี้ขวัญสิริแผงฟอร์มกอนะคะแผงในชมพูแบบนี้นะคะเป็นน่าจะมีสองต้นนะคะในกระถางใบดกดกนี่ค่ะขออยู่ที่ราคาหกสิบบาทละกันกระถางนี้นะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะตอนนี้กำลังป้ายสวยเลยนะคะฟอร์มสี่นิ้วอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะองค์หญิงทอฝันก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะนี่ค่ะอันนี้สวยมากนะคะสยามนนทเขตนะคะเดี๋ยวหนูจะพาไปชมแม่พันธุ์ต้นใหญ่อีกทีหนึ่งด้วยนะคะนี่สยามนนทเขตค่ะ เนี่ยค่ะมนเทียนทองนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะใบเขาจะเป็นยาวๆด้วยนะคะสีออกกัดแดงๆแบบนี้ค่ะเวลาเต็มฟอร์มใครสนใจตอนนี้ยังสั่งสี่นิ้วได้นะคะอยู่ที่เก้าสิบบาทเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วค่ะข้างๆกันก็จะเป็นหมอนะคะหมอยอดเดชหนูเห็นลูกแวบๆเดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ ใบสวยมาก นางกิรินีนะคะนางกิรินีอันนี้ก็ยังมีแบ่งนะคะอยู่ที่ราคาสามสิบห้าบาทนะคะนางกิรินีเทวีค่ะ นี่เลยไปนี่จะเป็น นาง สายพระเนตรนะคะสายพระเนตรกัดเต็มก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนี่ยค่ะปีกนางฟ้านะคะหนูจะมีไซส์นี้แบ่งนะคะจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะปีกนางฟ้าไซส์สี่นิ้วค่ะ เผื่อใครอยากสะสมทั้งกวนอิมทั้งปีกนางฟ้าก็สามารถสั่งได้นะคะ ตัวนี้จะหายากกว่ากวนอิมเพราะว่าไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่นะคะตัวนี้อันนี้หลวงราชเสน่หานะคะหลวงราชเสน่หาให้ไปอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะหลวงราชเสน่หาค่ะ โอ้อันนี้สวยเลยนะคะมนกิติยานะคะมนกิติยาไซส์นี้ขอราคาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะมนกิติยานี่ค่ะวังทองนะคะวังทองให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทวังทองเป็นไม้กระดูกนะคะเส้นใบจะเข้มแล้วก็พื้นใบจะตัดกับเส้นใบได้ดีนะคะตัวนี้สีจะออกโทนประมาณแดงเข้มๆค่ะนี่นะคะอันนี้เป็นปีกกินรีนะคะอยู่ที่ไซส์สี่นิ้วนะคะให้ไปราคาหกสิบบาทนะคะปีกกินรีนี่ค่ะสวยมากนะคะไม้ตัวนี้จะสีมาตั้งแต่เด็กเลยใบยาวค่ะหน้าขนดหางนะคะเจอเพิ่มเติมมาสวยมากนะคะไม้ตัวนี้จะเป็นไม้เก่าแล้วก็หายากแล้วด้วยนะคะหน้าขนดหางให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะหน้าขนดหางค่ะ อันนี้เท้าลำไพไซส์เล็กนะคะเป็นไม้ป้ายเหมือนกันป้ายมาประมาณนี้นะคะใครสนใจเท้าลำไพไซส์นี้หนูขออยู่ที่หกสิบบาทนะคะไซส์สี่นิ้วค่ะ อันนี้ไม้โทนขาวนะคะโตใบใหญ่แล้วก็เม็ดแดงจุดๆนะคะมีชื่อว่าทกลพระเกียรตินะคะทกลพระเกียรติอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะทกลพระเกียรติค่ะนี่ใบกลมหม่องๆนี่จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์มีแบ่งต้นละแปดสิบนะคะเรียกทรัพย์นี่ราชินีเงินแสนนะคะเริ่มโตสวยแล้วนะคะตัวนี้เขาจะเป็นไม้เก่าอยู่ในตับบอนเข้มนะคะ ตับเดียวกับพวกพญามนพลอยชมพูนะคะ ตัวเนี้ยใครสนใจราชินีเงินแสนอันนี้ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะนี่ทศกัณฐ์ก็เริ่มออกลายมานิดหน่อยนะคะอันนี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะทศกัณฐ์เป็นไม้กัดสีนะคะตัวนี้อันนี้ชมพูพานนะคะชมพูพานเฉยๆจะเป็นไม้ป้ายใบยาวแบบนี้นะคะขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะชมพูพานนี่หมอยอดเดชนะคะเจอต้นแบ่งได้อยู่สองต้นนะคะใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปไซส์สี่นิ้วนะคะเล็กหน่อยอันนี้ขอแปดสิบบาทละกันเนี่ยค่ะ ใบแข็งนะคะ สายพระเนตรตอนเด็กจะเป็นสีนี้เลยนะคะเดี๋ยวรออีกหน่อยนะคะหนูจะมาแบ่งเดี๋ยวรอให้เขาโตอีกนิดนึงนะคะสายพระเนตรอันนี้นางวิชุดานะคะราคาห้าสิบบาทนะคะนางวิชุดาไซส์สี่นิ้วนะคะอ๋อเดี๋ยวพาไปชมอ่าเศรษฐีสุพรรณนะคะด้านนู้นเผื่อใครสนใจอยากได้ไปปลูกนะคะอันนี้หน้าชมพูมีแล้วนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นโชคทวีวันนะคะโชคทวีวันใครสนใจอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ค่ะ โชคทวีวันก็จะเป็นลูกผสมอย่างที่รู้กันนะคะเป็นทรงใบเดียวกับ นพเก้านะคะโชคทวีวันจะออกชมพูซะมากกว่านะคะเป็นไม้ป้ายเหมือนกันเลยเขาผสมมาจากนพเก้านะคะเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะไม้ป้ายสวยๆนะคะไม้เก่าค่ะตัวนี้ใครสนใจนะคะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเท้าหิรันพนาศูนย์เนี่ยค่ะเศรษฐีสุพรรณไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะหน้าชมพูก็จะเริ่มมาแล้วนะคะอันนี้เป็นไม้ผ่าหัวนะคะนี่ฟอร์มสี่นิ้วใครสนใจนะคะฟอร์มนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะเศรษฐีสุพรรณบอกก่อนว่าเป็นไม้เล็กนะคะ รากทะลุนะคะแต่ว่าเขาต้นจะไม่สูงด้วยสายพันธุ์ของเขาด้วยแล้วก็อ่าด้วยความที่เขายังอยู่สี่นิ้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นมัคควานรังสรรค์นะคะต้นละสี่สิบบาทนะคะมัคควานรังสรรค์นี่สวยนะคะอันนี้สังเกตที่ก้านเขาค่ะก้านเขาจะออกสีลายๆเหมือนสายบัวนะคะโพโตก็จะเข้มขึ้นอีกนะคะนี่อันนี้ชั้นฉายนะคะเขาสีนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะจันฉาย พระยาพันวังนะคะจะมีไซส์สี่นิ้วนะคะอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะพระยาพันวังค่ะอันนี้แก้วมังกรนะคะแก้วมังกรจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะที่เจอไม้ฟอร์มเตี้ยอีกหนึ่งอันแต่สีสวยมากนะคะเขามีชื่อว่าคริสต์มาสอีฟนะคะตัวนี้ค่ะเขาไม้แก้วนะคะตอนนี้หนูจะมีไซส์นี้นะคะสี่นิ้วอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะอ่าส่วนอันนี้จะเป็นไก่แก้วมาลัยทองนะคะจะเป็นฟอร์มสี่นิ้วเช่นเดียวกันอันนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นี่ค่ะโตกัดแดงสวยมากนะคะตัวนี้นี่ค่ะอันนี้หลวงปู่อ่ำนะคะกัดเต็มๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะทรงใบยาวนะคะตอนนี้หนูมีต้นลูกแบ่งนะคะแต่ยังเขียวอยู่ทั้งใบเลยนะคะใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะคะหลวงปู่อ่ำหลวงปู่อ่ำนะคะหลวงปู่อ่ำอยู่ที่ หกสิบ บาทนะคะ หลวงปู่อ่ำก็จะเป็นไม้กัดสีเหมือนกันนะคะ โตก็จะกัดออกขาวชมพูนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะม่านนางพิมพ์ทั้งหมดเลยนะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นสีนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มใบใหม่สังเกตจะมีจุดชมพูมาบ้างนะคะ อยู่ที่ หกสิบ บาทเท่านั้น ฟอร์มสี่นิ้วค่ะ นี่ไก่เจ้าเล่ห์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหงส์ดารุ่นนะคะ ทรงใบยาวนะคะ อันนี้ก็ยาวนะคะ เป็นสีกาญจนาโพทองนะคะ ทรงใบยาวเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นร่ำรวยนะคะ ร่ำรวย นี่โอ้ไม้ตัวนี้สวยนะคะ พุ่มจะไม่สูงค่ะ ร่ำรวยนะคะ แล้วก็ถัดมานี้จะเป็นราชดำเนินนะคะ ราชดำเนินนี่ใบยาวนะคะ อันนี้จะมีไม้หัวแบ่ง สี่สิบ บาทนะคะ ใครสนใจเอาไปทำกอก็สวยค่ะตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะคะมีชื่อนะคะ ชื่อแววมายุรา แต่ว่าตอนนี้ลูกมันหมดนะคะ ต้นนี้ก็ยุบยุบโผล่โผล่หลายรอบแล้วนะคะ เพราะว่าลืมหล่อน้ำลืมรดน้ำนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เท้าฮีรันพนาศูนย์นะคะ เป็นไม้ป้ายค่ะ เวลาโตพุ่มสวยนะคะ นี่ อันนี้ก็ต้นแม่นะคะ ของปีกหงส์นะคะ นี่อันนี้นะคะ ใบกลมม่องเลยนะคะ สีสวย แล้วก็จะมีข้างๆกันจะเป็นใบเข้มนะคะ ตะวันชิงภพนะคะ มืดเลยนะคะ ตัวเนี้ย อันนี้นะคะมีชื่อว่าหางหงโบราณนะคะ หางหงโบราณก็จะมีแบ่งนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าไซส์สี่นิ้วนี่ยังมีกี่ต้นนะคะ ถ้ามีน่าจะประมาณต้นสองต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวหนูจะเช็คให้อีกทีหนึ่ง ตอนเด็กจะเขียวนะคะ ถ้ามีก็จะเป็นไม้กัดสีค่ะ ข้างๆกันจะเป็นขวัญดาวนะคะ ไม้ตัวนี้ยิ่งกัดยิ่งสวยนะคะ ตอนเด็กจะค่อนข้างขี้เหร่หน่อย เพราะว่าเขาจะมาจากสีเขียวเลยนะคะ นี่อันนี้วังทองเวลาโตขึ้นนะคะ ก็จะเป็นเส้นใบดำนะคะ นี่ค่ะ นางมัตซีนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ นางมัตซีเขาจะเป็นไม้ออกโทนสีกัดชมพูนะคะ เดี๋ยวเอาต้นลูกให้ชมค่ะ เพราะว่าเขาจะกัดสีเต็มตอนโตนะคะ ตัวเนี้ย อันนี้เป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ นี่สวยมาก อันนี้หนูเลี้ยงไว้ข้างตู้ใส่กะละมังนะคะ ใบแข็ง ใครสนใจตอนนี้หนูมีไม้ขุดหัวนะคะ สายพันธุ์นี้ก็จะใบแข็งแข็งเข้มๆเป็นกอด้วยนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจอยากได้ไปปลูกก็สั่งได้นะคะ มีแบบขุดหัวนะคะ เป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อ อันนี้ขอเป็นบอนเก่ารหัสโทนกคูกแล้วกันนะคะ ทนมากนะคะพันธุ์เนี้ย อันนี้ก็จะเป็นพระรามนะคะ อยู่ข้างๆกันพอดีเลย พระรามนี่ค่ะ ใบยาวนะคะ นะคะอันนี้จะเป็นดาราพันธุ์นะคะดาราพันธุ์ เม็ดก็กระจายทั่วใบเลยนะคะแล้วก็ใบจะหยักๆด้วยนะคะพื้นออกขาวเปอะเขียวนะคะอันนี้เป็นกูเปรันไซส์หกนิ้วนะคะเขาใบเล็กหน่อยเพราะว่ากำลังออกดอกนี่ค่ะมีหน่อนะคะขออยู่ที่อันนี้ขอไป สองร้อยหกสิบบาทนะคะกูเปรันค่ะนี่ค่ะอันนี้แต่ละแม่จันทานะคะสีออกชมพูนะคะขอบเขียวสวยมากนะคะเวลาโตขึ้นก็จะใบใหญ่ประมาณนี้นะคะใบไม่ใหญ่มากแต่ว่าเวลาเข้าพุ่มค่ะจะสวย นี่อันนี้จะเป็นหงเหินนะคะข้างๆกันอันนี้จะเป็น อันนี้เป็นจูกัดเหลียงนะคะจูกัดเหลียงนี่ค่ะ โอ้อันนี้นี่ค่ะเป็นพุ่มเลยนะคะ หัวใจมังกรนะคะหัวใจมังกรตอนนี้ยังมีไซส์สี่นิ้วแบ่งนะคะจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะกัดสีมาแล้วนะคะสำหรับไซส์สี่นิ้วไส้กลางเขาจะกัดแดงมาก่อนนะคะตัวนี้โอ้อันนี้กำลังตั้งพุ่มดีเลยนะคะ เพชร พันล้านนะคะเพชรพันล้าน นางกิมิทาเทวีนะคะนางกิมิทาเทวีตับนางสงทานนะคะไม้เก่าใบยาวตัวนี้ชอบนอกตู้นะคะใครสนใจมีแบ่งต้นสี่นิ้วนะคะหกสิบบาทเท่านั้นต้นใหญ่แล้วนะคะเล็กแต่กระถางค่ะอันนี้นะคะสี่นิ้วมีแบ่งค่ะ นี่ค่ะอันนี้พามาชมสองแถวกลางสวนเลยนะคะอันนี้จะอยู่กลางที่ไว้ไม้เล็กนะคะ ภูพิงนะคะแล้วก็นั้นจะเป็นไก่นะคะไก่แก้วมาลายทองส่วนต้นนี้นะคะนี่นางสวาหะนะคะนางสวาหะ นี่ค่ะเวลาโตเขาจะกัดออกชมพูอมม่วงนิดๆนะคะเป็นม่วงอ่อนๆนะคะ สีประมาณนี้ค่ะชมพูอ่อนๆนะคะนี่อันนี้สวยมากนะคะสยามนนทเขตทั้งหมดเลยนะคะใบยาวๆนะคะ จะมาจากสีเขียวนะคะตัวนี้ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ของพ่อนะคะสังเกตได้ว่าอันนี้ใบล่างนะคะเขาก็จะเขียวพอตาโตขึ้นนะคะก็จะกัดชมพูไซส์นี้จะเป็นไซส์หกนิ้วเลยนะคะล้นๆแบบนี้นะคะอันนี้ยังไม่เคยแบ่งออกไปเลยนะคะใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ราคากระถางละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนี่ค่ะ ไซส์ใหญ่เลยนะคะ นี่กาคาบพริกนะคะด่างสวยไซส์หกนิ้วเป็นไม้หน่อนะคะใครสนใจนะคะอันนี้ขออยู่ที่กระถางละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะพุ่งประมาณนี้ค่ะกาคาบพริกนะคะนี่ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยกาคาบพริกเป็นไม้หน่อทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้มิ่งมงคลด่างดำนะคะอันนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะหนูยังไม่ได้ผ่าเลยนี่ค่ะสวยมากนะคะไม้ตัวนี้ นี่อันนี้สาววารินนะคะสาววารินโตสวยมากนะคะนี่ค่ะก็ตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งห้าสิบบาทนะคะสาววาริน อันนี้ไก่แดงนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้เวลาเป็นพุ่มดีนะคะ ถ้าใครจำได้ต้นนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ใบน้อยนะคะ เพราะว่าฝนมันไม่ตกนะคะ พอฝนไม่ตกอากาศร้อนจัดมันก็เลยยุบนะคะนี่ฟื้นเลย นี่รัตนมณีนะคะ สวยมากยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ ใครสนใจต้นไหนสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเย็นฝนไม่ตกก็จะมีคลิปลงอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากช่องสวนสานิตด้วยนะคะ